ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานรถตรวจเชื้อชีวนิรภัยจำนวน 13 คันไปเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2563 เพื่อให้กระทรวงสาธารณสุขนำไปใช้ประโยชน์สำหรับใช้เป็นห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ในการเก็บตัวอย่างโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 แก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆได้อย่างรวดเร็วเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในระบบการเฝ้าระวังและค้นหาผู้ติดเชื้อโรคโควิด -19 เชิงรุกขณะนี้เมื่อโรคโควิด -19 ได้กลับมาแพร่ระบาดขึ้นรอบใหม่ในประเทศไทยและมีแนวโน้มขยายวงกว้างไปทั่วประเทศพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างรถตรวจเชื้อชีวนิรภัยเพิ่มเติมอีกจำนวน 7 คันรวมเป็น 20 คันซึ่งจะช่วยตรวจหาเชื้อเชิงรุกในกลุ่มเสี่ยงได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเพื่อรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระลอกใหม่และเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตประจำวันของประชาชนทั้งนี้รถตรวจเชื้อ นิรภัยพระราชทานทุกคันมีความพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำรถและวัสดุอุปกรณ์สำหรับการเก็บตัวอย่างครบครันได้แก่หลอดเก็บตัวอย่าง VTM ไม้สวอป throat swab ชุดตรวจ Rapid Antibody Test วัสดุกับ PPE ประหลอดกาวกันน้ำ Surgical Mask ถุงคลุมผม Face Shield แอลกอฮอล์และถุงแดง ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างใกล้ชิดทรงห่วงใยในสุขภาพพลานามัยของประชาชนและพระราชทานความช่วยเหลือทั้งแก่บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสติดเชื้อ